ก่อนห้าโมง
สงสัย ห้าโมงก็ดี จะได้วุบไปเลยทีเดียวตลาดก็ จบจบ ไปทางนี้นะ อืม ร้านนำเข้า ถูกว่า โอ้โหเป็นร้านเลยเนี่ยทางเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนะ สวยขนาดนี้
พูดอะไรวะ
ใช่
อะไรกัน แกเรื่อง
โอ้
แม่ ปลา
ร่มรื่นอ่ะ
สูงเหมือนกัน
ทองปลอมมันใส่ดีจริงว่ะ ใส่แล้วรวยเลยจริง นี่สร้อยนำโชคนะ รับทรัพย์สร้อยรับทรัพย์ ซื้อสร้อยเส้นนี้มาถูกหวยที่ถูกอยู่นั้นเดือนนั้นบ่อยๆอ่ะ ห้าบาทสามบาทแล้วล่ะ รับทรัพย์แต่พอเพียงรับทรัพย์แบบ พอประมาณ พรุ่งนี้เมย์อยู่นี่หว่าใช่ไหม
หืม
พรุ่งนี้เมย์มันหยุดนี่ วันจันทร์อะ มันหมาถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยมันกินอะไรวะ กินหนูอะเหรอ เหมือนที่ไอ้กี้ปัญหานะ
อย่างนั้นแล้ว
ฮะ
อย่างนั้นแล้ว
ไอ้กี้โตมาสะอาดนะตีนมืองี้เลี่ยมแป๊บเลยนะ สะอาดขนเขินเลี่ยมไม่ซนเท่าไม่แบบไม่ปากบอนไม่ปากคันด้วยนะไอ้เก๋านี่สกปรกด้วยปากด้วยเหี้ยอะไรไม่รู้ รองเท้ากูก็คาบแม่แต่ว่าไม่กัดนะแต่คาบไปไว้ที่นอนอะไปหาเหอะที่นอนอะ อันไหนเหม็นๆนะกูคุกหมดนั่นน่ะตีนมือนี่โอ้โห สุดยอดตอนแรกคิดว่ามันปากมันไม่บอลเหมือนไอ้กี้นะเด็กๆโอ้โหมันโตแล้วนี่หว่าแม่งบอลชิบหาย สวยว่ะภูเขาตรงเนี้ย อ้อยบางมด ยังไม่เห็นนาอ้อยแม่เลยนะอ้อยแม่อยู่ไหน มันลงมันต้องไปใส่เพลงนะเนี่ย ใกล้ถึงมันใช่บ้านมุงปะ ใช่ปะ
มันไม่มีเสาไฟฟ้าหรอ
มือตื้อๆกลางคืนน่าจะมือตื้อๆ
ไม่มีเสาไฟฟ้าจริงๆเลย
นี่ไงไฟ
อะไรวะมันวะ
มัน ไปที่หน้าคนบาแน่ ขนุนยังไม่มีลูกเลย ไอ้แป้งชอบขนุนโน้ตผมยังไม่มีลูก พี่ถามละ มายงชิดก็ยังไม่ใช่หน้าชีวิตเศร้ากินสปูไปก่อน <laughs> ไอ้แป้งเขาไปเที่ยวพัทยากับแฟนเขารู้ป่ะแล้วแล้วห้องพักเขาจัดให้อะไรเขาจัดเขาเขียนในนั้นน่ะเขาจัดเป็นภาพเป็นรูปหงส์คู่กันใช่ป่ะแล้วก็เขียนว่า
รีบไปเลย กรรมการไม่ชอบแน่นอน
คู่รักข้าวใหม่ปลามัน <laughs> บอกว่ามันรู้จริงว่ะ <laughs> ก็ขำเลย ตลกไอ้แม่บอกตลกอ่ะบอกเออมันรู้ได้ไงวะมันรู้จริงว่ะ
ทางเข้าอยู่ไหนวะ
บาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเป็นแยกเยอะๆนั่นเปล่า ข้างหน้านู้นเปล่า จำได้ว่ามันเป็นทางเข้าเยอะๆไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้หรอก
แลนด์มาร์ค
นี่อ่ะแบบข้างหน้านู่นน่ะรถออกอ่ะ เขาต้องมีเขาต้องมีป้ายอยู่แล้ว ใช่ปะ ใช่ตรงนี้ปะ ใช่ดิ ไปเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวก่อนมัน ผาเจ้าขุนโหยเมย์ก็ ก็ไกลอยู่นะแต่มันมาเส้นทางนู้นปะเส้นทางอำเภอสว่างหน่อยเส้นนี้ไม่ไหวบ้านไร่ภูตะวัน นี่อะไร บ้านมงไม่ใช่นอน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 บ้านมงบ้านมงเปิด จี พี เอส ดีกว่า มันชื่อว่าอะไรนะ ตามตามตามอยู่กัน
ลูกค้าที่บ้านยางคือข้าวเลยนะพ่อ ข้าวแกะ
อืมข้าวแกะ พ่อก็ไม่รู้ข้าวอะไรถ้าข้าวแกะนะ
สองนาทีสองกิโล
อุ้ย
อะไรของมึง สิริมึงอย่ามั่วดิอยู่ใกล้เขาคาเฟ่ มันบอกสิบสองกิโลเหรอ มั่วไปปะ
ไม่ใช่อะ
นี่อะไรอ่ะมัน
นี่ดูข่าวป่ะ
ตาย
ครัวกับแก้ว อันนี้อะไรเดอะล็อกเหรอ อันนี้อะไร ฮักฮักฮักอะไรนั่นหรือเปล่าแน่เลย ใช่ปะฮักคาเฟ่นี่ไง
คอฟฟี่
ฮักเขาคาเฟ่ มีกาแฟ
มีฮักเขียวด้วย เขาก็จะ ได้
มันถ้ามาเส้นเนี้ยมันไม่ได้เว้ยเหมือนเราต้องขับอ้อมไปทางน้ำตกห้วยขมิ้นอีกอะ
อ้าวไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ
ไม่ใช่ มันต้อง
ไม่อยาก สวย
ถนนแลนด์มาร์คบ้านมุงต้องไปอีกอันหนึ่ง
เส้นไหนอะ
อืม
เส้นนอก แถวแถวอะไรนะภูผาราชราชันอะไรนั่น อันนี้เรามาตอนแรกเรามาถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่
ใช่ปะ
ใช่อันนี้อันนั้นมันอยู่ข้างในนู่น
เป็นเหมือนบ้าน
เออก็หมายหมายถึงข้างในใช่ไหม
บ้านน้องวาวเลย
ไร่สตรอเบอรี่ มันร้อนอ่ะมันก็เลยยังไม่นั่งชิลวิวเขาไงนี่ไงเฟเมเดอะล็อก ชมฟรีและ พอไปทางเนี้ยต้องอ้อม
ออกมาทางไหน
อ้อมไปทางน้ำตกทางนู้นอ่ะอีกยี่สิบโลอ่ะ ถ้าจะไปทางนั้นต้องไปทางตรง ถนนอ่ะ
โอ
มันไม่ได้อยู่ซอยนี้ใช่ไหม
้
ไม่ใช่
เหมือนฟาร์มไก่เลยแม่เมือง
เออไม่ใช่ซอยนี้
ออกอะ
บ้าน
ต้องออกใช่
สวยๆไม่มีบ้านขาว มีจอ พอจะรับค่ะ
แม่แม่เห็นยัง
อืมเดี๋ยวถ้าไปทางเนี้ยสี่นาทีเอง สามกิโล <laughs> ถ้าไปตรงเมื่อกี้ยี่สิบกิโล เพราะมันต้องอ้อมน้ำตกห้วยขมิ้นด้วยนะ เพิ่งรู้ว่าตรงนี้มีน้ำตก นั่งชิลวิวเขาที่จอดรถแต่อีตาอยากมาแคมปิ้งไม่ไหว อันเนี้ยต้องมาเย็นๆนะสตรอเบอรี่ที่เขามาเก็บสตรอเบอรี่กันนะ
อืม
มาแต่นี่มันก็จะสี่โมงแล้วนะมันยังเย็นไม่พออีกเหรอ
แดดแรงอะ
นามู
<coughs> มันต้องเช้าเช้า เย็น
คาเฟ่เขาเปิดเย็น
เช้าเช้าเย็นเย็นน่ะมาเอาวิวอ่ะ
เช้าร้านเขาไม่เปิดใครจะให้เข้า หลก เขาขายเย็นๆพวกหมูกระทะเป็นชุดอะไรแบบนี้ ใครมีที่ตรงนี้เนาะเทศกาลนี่รับสับอื้อ
อืม ถ้ากลางกลางปีก็เตรียม
กาแฟสมเด็จวัดระประโปร โอ้โหอีกแค่สองกิโลถึงเลยเหรอเวอร์ไปเปล่าเนี่ย
ถนนใหญ่อะ
ใช่ถนนที่เราเข้ามา
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ว่างไปโลด ปั๊บไปโชะ นี่หรือเปล่า
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข
โรงเรียนเหรอ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า อีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
มีเซเว่นด้วยนะเว้ย อีกตั้งหนึ่งกิโลมันไปได้อีก นู่นตรงนู้นละโค้งนู้นละนู่นละ ทำไมกล้องมันมันเหลืองเนาะ
อืมมันออกแดงๆไงไม่รู้อะ
ไปตั้งค่าอะไรไว้หรือเปล่า
ช่างอัตโนมัติ สิริพูดเร็วๆหน่อยนะสิริ
อีกครึ่งโล
อะไรจิบดอย
อีกหกร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นั่นไง
เข้าทางไหน
ตรงไปสิเดี๋ยวก็เลี้ยวไปเรียนรู้ฝั่งนู้นไง
เอ้ยจะแซงอีกเหรอ
เออคนพ่อคนแม่ง สับนี่ไง ถึงแล้ว เข้าเข้าไหนเข้าให้ถูกทางข้างหน้านู้นเปล่า ทางนี้เหรอ นี่ภูผาราชันนี่
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
นี่ไงใช่ค่ะขอบคุณค่ะซิลี ป๊าป๊าป๊า กลางคืนน่าจะสวยเนาะ ใช่
แต่ตรงนี้ มีลูกอีแซก
มากิน มากินข้าวใช่ไหมคะ
อืม อืมที่จะ
นี่ นี่ไหม
ใช่
แม่ไม่รู้แล้วเขาขายอะไรมั่งอ่ะบอกตรง
ไม่มีชิงช้าด้วย แต่นั่งไม่ได้หรอกมันร้อนเฮ้ยมีชิง
เอ๊ะ